สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ ที จี โฟร์ Channel ทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเวลาที่ดีนะคะนั่นก็คือใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้นะคะทาง ที จี โฟร์ นะคะก็เลยรวบรวมเอา Favorite Apps of the Year สองพันสิบห้า นะคะมาให้คุณผู้ชมนะคะได้มีทริคดีๆนะคะในการไปใช้กับโทรศัพท์แสนรักของคุณ ให้มีความสุขกับการใช้งานแล้วก็ประสิทธิภาพที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนจะเป็นแอปอะไรดีๆโดนๆนั้นไปชมกันเลย โอเคค่ะสำหรับแอปที่อยากจะแนะนำวันนี้ที่ใช้ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาที่ใช้แล้วก็ชอบชอบนะคะ อยากจะมาบอกต่อนั่นก็คือ Amazon Underground นั่นเอง Amazon ในที่นี้ไม่ใช่ร้านกาแฟ Amazon นะ แต่ว่าเป็น Amazon นะคะ เว็บไซต์ที่เป็น e-commerce นะคะ ขายออนไลน์ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนั่นเองนะคะ ซึ่ง Amazon เขาก็มีขายตั้งแต่หนังสือเอ่อผลไม้ของสดนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าต่างๆ เยอะแยะทุกอย่างเนี่ยมีขายอยู่ที่ อเมซอน ดอท คอม เลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย Amazon เขาก็เลยอยากจะทำเอ่อเป็นอารมณ์เหมือน App Store Play Store นะคะ ที่เอาไว้โหลดแอปนะคะได้ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือการโหลดแอปที่ฟรีนั่นเองนะคะ ฟรีในที่นี้เนี่ยบอกเลยว่าบางแอปที่เราโหลดใน Play Store ใช่ไหมคะ อาจจะฟรีในการโหลดแอป แต่ว่าในการที่เราเอ่อเล่นเกมหรือว่าซื้อของอุปกรณ์เสริมในเกม เช่นซื้อเพชรซื้อ coin อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะต้องเสียเงินเติมเงินสดเข้าไปใช่ไหม แต่อันเนี้ย Amazon เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าฟรีตลอดงานค่ะ ฟรีทั้งโหลดแอป ฟรีทั้งซื้อของอุปกรณ์เสริมในเกมด้วยนะจ๊ะ ส่วนวิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะก็เข้าไปที่ Setting ก่อนนะคะ เราก็ต้อง Setting ในเครื่องของเรา เข้าไปที่ Setting จากนั้นก็กดที่ Security ค่ะ เลื่อนลงมา แล้วก็จนเจอคำว่า Unknown Source นะคะ แล้วก็กดเลื่อนให้มันเป็น on นั่นเอง พอมัน on แล้วในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าสามารถที่จะอนุญาตให้ เครื่องของเราเนี่ย โหลดแอปอื่นที่นอกเหนือจากในมาจาก Play Store ได้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค พอเรากด Setting ให้มัน on Security แล้วนะคะ ก็ไปใน Google Chrome เลยค่ะ กด Chrome นะคะ แล้วก็ในช่อง ยู อาร์ แอล เนี่ยใส่ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อเมซอน ดอท คอม สแลช แอป เราเซิร์ชเลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ ขึ้นมาเป็น ตัวหน้าแอป Amazon Underground นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย กดไปเลย โอเคค่ะ installing แล้วจะได้ใช้แอปนอกเหนือจาก Play Store แล้วอะ ตื่นเต้น เพราะว่ามันฟรีแล้วก็บางแอปนะคะที่อาจจะเสียเงินใน App Store หรือ Play Store อ่ะ บางอันอาจจะแบบเสียเงินแบบ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ สาม เหรียญเลยแบบเนี้ย แต่ใน Amazon อันเนี้ยเขาเอามาให้โหลดฟรีด้วยนะ เออ เสร็จแล้วก็กด accept ค่ะ โอเค หลังจากที่มัน install สักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่า app installed นะคะ หลังจากนั้นเราก็กด open ได้เลย เริ่มการใช้งานกันเลยดีกว่า แล้วก็จะขึ้นหน้า Underground มานะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า หลายๆคนก็สงสัยตัวน้ำแข็งเองก็สงสัยว่า เอาแล้วนะถ้ามันฟรีแล้ว เรา Amazon ได้อะไร แล้วเราจะเสียอะไรหรือเปล่า บอกเลยว่าเราไม่ได้เสียอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือนักพัฒนาแอปที่เขาเอาแอปอันเนี้ยมาลงฟรีนะคะในตัว Amazon Underground เนี้ยเขาก็จะได้ทุกครั้งที่มีการดาวน์โหลดเข้าไปใช้แอปอะไรพวกนี้นะคะ ทาง Amazon เนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินให้กับนักพัฒนา ส่วนเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ โอเค พอมันขึ้นมาหน้าแรกแล้วนะคะของ Underground ก็ต้องทำการ sign in นะคะ to your account ก็คือ sign in เข้ามาที่เป็น account ของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ พอมันเข้ามาหลังจากการ sign in นะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อหาคำว่า actually free apps and games นะคะ ก็จะมีแอปฟรีแล้วก็เกม สมมติหน้าน้ำแข็งเลือกเกมนี้ละกัน The Lost City เห็นไหมคะว่ามันจะเขียนอยู่ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญนะคะ โอเค แล้วก็จะมีรายละเอียดเกมนะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลด โอเคค่ะ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดนะคะ โทรศัพท์ก็ทำหน้าที่ดาวน์โหลดแอปตามปกติที่เราเคยโหลดใน Play Store นั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้เราสบายใจได้นะคะ ว่าเราถึงแม้ว่าจะไม่เสียเงินแต่เราก็ไม่ได้ทำผิดกฎใดๆนะคะ ก็เป็นการโหลดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นักพัฒนาแอปเขาก็จะได้เงินจาก Amazon โดยถูกต้องเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็สามารถได้แอปฟรีนะคะ เราก็อยากจะโหลดอุปกรณ์เสริมนะคะ เหรียญหรือว่าเพชรต่างๆในเกมเนี่ยก็ฟรีตลอดเลยจ้า